ประธานาธิบดีได้อนุมัติแผนการเข้าร่วมทางทหารกองเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินอะไรต่างๆพร้อมแล้วก็อยู่ที่ว่าเขาจะให้ไฟเขียวเมื่อไหร่ แล้วอิหร่านก็ตอบแล้วว่าไม่มีทางที่จะยอมแพ้ถ้าเผื่ออเมริกันเข้าร่วมก็จะได้รับความเสียหายแบบที่ไม่สามารถที่จะคาดคิดได้ก่อนทรัมป์เคยด้อยค่าพูดจาติเตียนอดีตประธานาธิบดีในอดีตว่านำสหรัฐเนี่ยเข้าไปเขาใช้คำภาษาฝรั่งว่า stupid war ก็คือไปเข้าร่วมสงครามแบบโง่ๆนะครับ จะเกิดผลกระทบผลติดตามอย่างมากมายแล้วมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ได้พูดง่ายๆก็คือกำลังย้อนประวัติศาสตร์สมัยที่เข้าไปในอิรักหลังจากที่เข้าไปแล้วก็ 20 กว่าปีเสียกำลังพลเสียงบประมาณสหรัฐก็ต้องถอนออกแบบไม่เป็นท่าก็คือที่อัฟกานิสถาน แต่มันก็มีเงื่อนไขที่ เนทันยาฮูมาหลอกล่อให้สหรัฐหรือทรัมป์เนี่ยจบเกมนี้ให้ได้เพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวก็คือเขาจะต้องยุติโครงการพัฒนาขีดความสามารถของอิหร่านที่จะทำอาวุธนิวเคลียร์
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ท่านทูตคะทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่ตอนนี้ ทำให้โลก ทั้งสงสัยนะคะแล้วก็คลางแคลงใจกับท่าทีว่าอเมริกาจะเข้าร่วมกับอิสราเอลในการสู้รบกับอิหร่านหรือไม่นะคะถ้าเป็นมุมมองจากท่านทูตประเมินท่าทีของสหรัฐณปัจจุบันนี้อย่างไรคะ
ครับข่าวล่าสุดก็คือ ประธานาธิบดีได้อนุมัติ แผนการเข้าร่วมทางทหารแล้วนะครับ กองเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบิน อะไรต่างๆพร้อมแล้วแผนอนุมัติแล้ว ก็อยู่ที่ว่าเขาจะ ให้ไฟเขียว เมื่อไหร่ อันนี้ผมคิดว่าเป็นมาตรการกดดัน เพิ่มขึ้นอย่างมาก พูดง่ายๆคือขั้นสุดท้าย กดดันให้กับผู้นำอิหร่านเนี่ยให้ยอมแพ้ ตามที่เขา ได้ประกาศไว้ว่าอิหร่านควรจะยอมแพ้แล้วอิหร่านก็ตอบแล้วว่า ไม่มีทางที่จะยอมแพ้ ถ้าเผื่ออเมริกันเข้าร่วม ก็จะได้รับความเสียหายแบบที่ ไม่สามารถที่จะคาดคิดได้ก่อนนะครับ
ดังนั้นในการที่จะเป็นจุดตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะคะว่าจะ ร่วมรบหรือว่าไม่รบนะคะเพราะว่ามีการประจำการกองทหารอยู่แล้วเนี่ยท่านทูตพิศาลมองว่า คุณทรัมป์จะพิจารณาจากอะไรคะ
เป็นการกดดัน ครั้งสุดท้ายที่ผมคิดว่าเป็น สไตล์ของทรัมป์นะครับ เพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยไม่ต้องการ เข้าร่วม ในสงครามที่มีทหารสหรัฐเข้าร่วมในตะวันออกกลางครับ ทรัมป์เคย ด้อยค่า พูดจาติเตียนอดีตประธานาธิบดีในอดีต ว่านำสหรัฐเนี่ยเข้าไปเขาใช้คำภาษาฝรั่งว่า stupid war ก็คือไปเข้าร่วมสงครามแบบโง่ๆนะครับ แล้วก็ คนที่เป็นคนสนิทที่สนับสนุนความคิด ที่ขอให้สหรัฐเนี่ย มุ่ง ที่จะทำให้สหรัฐเนี่ย great again นะครับ นำโดยสตีฟ แบนนอน อดีต ที่ปรึกษาระดับสูงทางด้านยุทธศาสตร์ของเขา ก็ออกมาชัดเจนนะครับว่า ถ้าทรัมป์ นำสหรัฐเข้าสู่สงครามเนี่ย จะเกิดผลกระทบผลติดตามอย่างมากมาย แล้วมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือกำลัง ย้อนประวัติศาสตร์สมัยที่เข้าไปในอิรัก และหลังจากที่เข้าไปแล้วก็ 20 กว่าปีเสียกำลังพลเสียงบประมาณ ทำให้บ้านเมือง ย่อยยับมาเนี่ย สหรัฐก็ต้องถอน ออกแบบไม่เป็นท่าก็คือที่อัฟกานิสถาน ที่อิรักนี่ยังดีที่ยังมีฐานทัพเหลืออยู่นะครับ แต่บทเรียนนี้ชัดเจนกับทรัมป์ ว่าสหรัฐไม่ควรจะเข้าร่วม สงครามใดๆทั้งสิ้นในตะวันออกกลางนะครับ ในเมื่ออิสราเอลเป็นฝ่ายเริ่มต้น อิสราเอลก็ควรจะหาทางยุติ แต่มันก็มีเงื่อนไขที่ เนทันยาฮูมาหลอกล่อ ดึงดูด ให้สหรัฐหรือทรัมป์เนี่ย จบเกมนี้ให้ได้ เพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียว ก็คือเขาจะต้องยุติ โครงการพัฒนาขีดความสามารถของอิหร่านที่จะ ทำอาวุธนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นมันมีเหลือโครงโรงงานโรงสุดท้ายที่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะมันสร้างอยู่ใต้ดินประมาณ ครึ่งไมล์นะครับ ครึ่งไมล์ก็ลึกเกือบ1 กิโล ต้องใช้ ระเบิดพิเศษ ซึ่งสหรัฐมีอยู่ประเทศเดียวนะครับ ที่ สามารถหย่อนลงไปที่เป้าหมายแล้วเนี่ย มันจะทะลุทะลวงลงไป ในระยะครึ่งไมล์ ความลึกแล้วมันก็จะระเบิดข้างใน ก็น้ำหนักประมาณ 30,000 ปอนด์ต้องใช้เครื่องบินพิเศษคือ B2 Bomber B2 Bomber ก็ลักษณะเหมือนค้างคาวเนี่ยนะครับ สหรัฐมีอยู่ประมาณ 20 ลำ แล้วเขาก็นำเข้ามา ประจำการ ในฐานทัพ ในมหาสมุทรอินเดียเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่การตัดสินใจ สิ่งที่ทรัมป์จะต้องพิจารณาหรือคนรอบๆตัวทรัมป์ที่เป็นทหาร ที่คอยแนะนำก็คือว่า จะรู้ได้ยังไงว่าถ้าบอม โรงงานนี้ แล้วมันจะได้ผล ก็คือระเบิดจะได้ผลคือสามารถทะลุทะลวง ลงไปได้แล้วก็ทำลาย โรงงาน ทั้งหมด ที่ทำให้อิหร่านเนี่ยจะต้องยุติ ความทะเยอทะยานความพยายามครั้งนี้ ในขณะเดียวกันอิหร่านก็ล่อ ประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยการส่งสัญญาณชัดเจนนะครับ คนที่มีหน้าที่ติดต่อแทนสหรัฐเนี่ย คือสถานทูตสวิสประจำเตหะราน มันอิหร่านบอกกับ สวิสชัดเจนว่าพร้อมจะเจรจา ไอ้คำว่าพร้อมจะเจรจาเนี่ยมันก็มากินใจซ้ำนะครับคนที่ ต้องการอยากมีดีลคนที่ไม่ต้องการเสี่ยงในการเอาประเทศเข้าสู่สงครามที่ตัวเองเคยปรามาสไว้ว่าเป็น stupid war เนี่ยนะครับ แล้วมันจะ จบที่ไหนจะเป็นมรดก ที่ทำให้ทรัมป์เสียชื่อไปตลอดเหมือนกับที่เขาเคยตำหนิ ประธานาธิบดีคนก่อนเขาหรือไม่เพราะฉะนั้นไอ้ความเสี่ยงเนี่ยทรัมป์คนเดียวที่จะตัดสินใจ มันถ้าเผื่อสัญญาณของการ พร้อมจะเจรจา มันชัดเจนว่าเงื่อนไขเขาจะมีอะไรบ้าง และเป็นสิ่งที่ทรัมป์รับได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมีการ กระตุกเตือนจากปูตินจากจีนในจังหวะเวลาที่ ดีพอนะครับผมก็คิดว่าอาจจะเป็นห่วงสุดท้ายที่จะสามารถ หยุดระงับ การเข้าร่วมของสหรัฐนี้ได้อีกอันหนึ่งที่อิสราเอลต้องการเนทันยาฮูต้องการนะ คือครั้งนี้ต้องสุดซอยฮะ ไอ้เรื่องการทำลาย ขีดความสามารถของอิหร่านเรื่องอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเป็นเพียงข้ออ้างที่สำคัญข้อหนึ่ง แต่สุดซอยของเนทันยาฮูคือ ผู้นำจิตวิญญาณสูงสุด ต้องไป จะด้วยการลอบสังหารหรือจะด้วย กลวิธีอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาล่อใจทรัมป์ก็คือว่า ถ้าเผื่อ พระราชโอรสเดิมของพระเจ้าชาที่ถูกผู้นำจิตวิญญาณมาแทนที่ ในปี 1979 เนี่ยนะครับขณะนี้ก็ส่งเสียงอยู่ในอเมริกา ที่จะ ปลุกระดมชาวอิหร่านให้ลุกขึ้นมา คว่ำ ผู้นำจิตวิญญาณซึ่งคนส่วนใหญ่ของอิหร่านก็ไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วนะครับ แต่ในเมื่อสถานการณ์ที่มันบีบคั้น โดยอเมริกันแบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะเกิดกระแส ตีกลับที่ทำให้ผู้คนเนี่ย ยอมไม่ได้ แล้ว กษัตริย์ชาก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่ได้รับความนิยมชมชอบกว้างขวางนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มาแล้ว ถ้าเกิดมาได้จริงถ้าเกิด อายโตลาโคเมนีถูกลอบสังหารหรือหนีไปที่ไหนก็ตามแล้วเกิดความปั่นป่วนไปทั่วอิหร่าน ทำให้อิหร่านเนี่ยกลายเป็นเลบานอนขึ้นมานะครับ ไอ้ความปั่นป่วนนี้โดยไม่มีผู้นำ ที่จะเป็นมิตรกับ ตะวันตกกับสหรัฐกับอิสราเอลขึ้นมาได้เนี่ย โอ้โหมันจะเป็นมรดกที่พูดง่ายๆว่าเนทันยาฮูมา ก่อเอาไว้แล้วสหรัฐก็ทำให้มันกลายเป็น มหา กลายเป็นแบบมหาวิกฤตต่อไปอีกไม่รู้กี่ปีนะครับเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเลบานอนมันประเทศเล็กๆนะครับ อิหร่านนี่เป็นประเทศใหญ่ มีน้ำมันและมีชนกลุ่มน้อยอีกหลายกลุ่ม ที่มีความ พร้อมที่จะแยกตัวเป็นอิสระเพราะฉะนั้นมันจะเกิดวิกฤตมาก แล้วสหรัฐจะต้องคิดให้ดีนะครับเขาไม่ได้คิดในแง่เห็นใจอิหร่านนะเขาคิดในแง่ว่าตัวเขาเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายและจะเกิดปัญหามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่กับการที่ make deal และทำให้อิหร่านกลับเข้ามาอยู่ในขบวนการตรวจสอบ ที่ทำให้แบบเข้มข้น จนไม่สามารถที่จะ พูดง่ายๆว่าไปเพิ่มสมรรถภาพของยูเรเนียมให้ถึงขีด ที่จะเป็นหัวรบของจรวด ไปทำลายล้างอิสราเอลได้อันนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจที่ทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าสองจิตสองใจอยู่ครับ
ค่ะ แต่หากดูจากสิ่งที่ท่านพูดเล่าให้เราฟังนะคะ รวมไปถึงสิ่งที่คุณทรัมป์เขาส่งสัญญาณมาว่าเขาไม่ได้เพียงแค่ต้องการการหยุดยิง แต่ว่าต้องการ complete give up ของอิหร่านนะคะ แล้วก็ต้องการสิ่งที่เป็นจุดจบที่แท้จริง หรือว่า real end เนี่ยนะคะสิ่งที่ทางสหรัฐทางคุณทรัมป์ต้องการจากอิหร่าน คืออะไรคะท่านทูตคะรวมไปถึงอิหร่านมีผลประโยชน์ให้สหรัฐนั้นเข้าไปแสวงหาหรือเปล่า มีอะไรจูงใจในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการระบบการเมืองการปกครองของอิหร่านคะท่านทูต
อิหร่านภายใต้ผู้นำจิตวิญญาณที่มีการปฏิวัติอิสลามเนี่ยนะครับ เขา เวลาประท้วงเนี่ยนะครับก็จะมีคำขวัญหรือคำที่เขาตะโกน ว่า death to the USA คือเขา จงอาฆาตมาตร้ายกับ สหรัฐมา ตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะมากลายเป็นยูเครน ในการมา make deal เพื่อให้สหรัฐเข้ามาหาผลประโยชน์จาก แหล่งน้ำมันแหล่งก๊าซอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่ แต่คนที่มาแทนที่ ระบอบนี้ คือเนทันยาฮูต้องการ regime change เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อ regime change จากคนที่ต้องการเข่นฆ่า ทำลายล้างอิสราเอล มาเป็นคนที่สามารถแบบ ซาอุดีอาระเบีย คือสามารถอยู่ร่วมโลก กับอิสราเอลได้ ผมคิดว่าอันเนี้ย คือจุดหมายที่สหรัฐกับ อิสราเอลต้องการ คือขอให้เป็นประเทศที่ ไม่ ผลิต อาวุธนิวเคลียร์ ไม่ต้องการทำลายล้างอิสราเอล พร้อมที่จะ make deal ร่วมมือกับตะวันตกในผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ถึงขั้นที่จะ make deal เพื่อให้อเมริกันเข้ามามีบทบาทอะไรต่างๆ คงเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นว่าจะมีรัฐบาลหุ่นเชิด ที่เข้าไปแทนที่อายาโตลาครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ